สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดูโครงการ PARK 168 นพรัตน์รามอินทรากันนะครับ เป็นคอนโดใหม่จาก LPN เลยครับ โดยตัวโครงการนะครับจะใกล้สถานีรถไฟฟ้าสถานีนพรัตน์เพียง ห้าร้อยห้าสิบ เมตรครับไปเราไปดูห้องตัวอย่างด้านในกันเลยดีกว่าครับ โครงการที่นี่จะสูง ยี่สิบห้า ชั้นจำนวน สาม อาคารนะครับ ติดกับถนนรามอินทราครับ ยิ่งไปกว่านั้นส่วนกลางจัดเต็มกว่า เก้าพัน ตารางเมตรเลยทีเดียวครับ โดยออกแบบสถาปัตยกรรมสไตล์นอร์ดิกครับ วันนี้พาทุกคนมาดูห้องขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรกันนะครับ ส่วนแรกที่เราเจอก็จะเป็นห้อง living เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตั้งเป็นโซฟานะครับ แบบนี้แล้วก็ดูทีวีจากตรงนี้ได้เลยครับ ด้านหลังทีวีหรือว่าข้างๆห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับ ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจน แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ แต่ว่าแล้วแต่โปรโมชั่นในแต่ละช่วงนะครับ นี่วัสดุก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างเราสามารถ built-in เป็นโต๊ะทำงานนะครับ เป็นตู้เก็บของก็ได้นะครับ มาในส่วนของห้องนอนกันบ้างครับ ห้องนอนก็จะกว้างประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีพื้นที่ด้านข้างสองฝั่งนะครับ ตรงปลายเตียงเราสามารถ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้นะครับตรงนี้ทางโครงการก็ built-in เป็นแบบตู้ขนาดใหญ่แล้วก็มีลิ้นชักด้านล่างแบบนี้เลยครับ เราก็จะมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเก็บเป็นสัดเป็นส่วนได้ ต่อมาติดกันข้างนอนก็จะเป็นโซนห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นโซนปิดเนาะ มีพื้นที่วางตู้เย็นตรงนี้นะครับ แล้วโครงการ built-in มาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นลิ้นชักตรงนี้ด้วย แล้วก็ด้านบนก็ได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะ แต่ว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยได้นะครับ ด้านนอกก็จะมีระเบียงประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ด้านนอกได้นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถมาดูห้องตัวอย่างที่นี่ได้แล้วนะครับ ราคาไม่แรงมากทุกคนดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ